มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วใส่ใหญ่ใส่ใหญ่โอ้โอเคสุดยอดสุดยอดมาแล้
มาแล้ว
วสุดยอดสุดยอด
ฝีมือ ครูดวงมาแล้ว
สบายดีสิออกมาอีกแล้วฝากบรรดาท่านติดตามผลงาน เดี๋ยวเพราะว่ามื้อนี้จะไปนอนคืนหนึ่งพอที่
เจ้า ສະນັ້ນພວກເຮົາອອກເດີນທາງ ກ່ອນຈະອອກເດີນທາງ ຂ້າພະເຈົ້າຈະໄປຮັບນ້ອງຊາຍກ່ອນ ນ້ອງຊາຍຈອຍ ອ່າ ທີມງານຜູ້ບ່າວສາຍລຸຍ
แล้วกำลังกะเก็บอุปกรณ์ อีกทีมหนึ่งแมันถ่าอยู่ก้องครัวมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วเออเจอใส่ใหญ่แล้วเจอใหญ่แล้ว
โอ้ย
ใส่โอ
โชว์หน่อยเลย้
ใส่ใหญ่โอ
ขึ้นแล้ว
้
เนี่ยโชว์ผลงาน
ชมผลงานชมผลงาน
มาคนเหลือง
โอ
โซโล่
ถือว่าต่อต้องข่อยได้บางอย่างในบาทหนึ่งจักสิมานหรือบ่มานลุ้นกันเพราะว่าบางอย่างนี่เซียนจอยเพิ่นสุดยอดบางอย่างนี่มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วเซียนจอยเห็นแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วใส่สวยโอ้งาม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 มาแล้วมาแล้วปลาเครื่องน้อย
เนี่ยสีกอง
เจออีกแล้ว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 ครึ่งครึ่งครึ่ง
เพิ่งมาแล้ว
โอ้
ขึ้นมาแล้ว
อานจอยขึ้นมาอีกแล้
หวานหวาน
ว มัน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 ถือว่าพักเที่ยงพวกเรากินข้าวแต่ว่าข้าวบ่มีมื้อนี้ตอนเที่ยงนี่ถือว่าเผาปลามื้อนี้ถือว่าบรรยากาศตอนเที่ยงกินปลาสดๆมื้อนี้คักหลายมื้อนี้โอ้ยหิวข้าวแห้งแล้วคัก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  ถือว่าบรรยากาศ ยามแลงใกล้สิค่ำ โอ้คักหลาย มื้อนี้ เดี๋ยวว่าได้บรรยากาศแล้วเนาะมื้อนี้กินข้าวได้บาดนี่
อ๋อเกี่ยวมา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 
เอ อโธ่คักเลยนี่
โย่บ่ได้แม่นเลย เอามามา
แม่ยังอันนั้นยกโป้บ่
เจ้าถิ่นเจ้าทาน
โอ้ คักละยกโป้ คักคักคักเบิ่งเบิ่ง
ไม่เลยไม่ได้
ปลาใหม่ได้นี่
ยังบ่ไหมปลายังนี่
ปิ้งปลาปิ้งปลาโอ้ได้ปลาลาดดีบ่เนี่ยสีมือจันสุกบ่จักนี่
ปลา แม่น
แม่นบ่
แม่นแม่น
คนหมานเด้นี่น่ะ
ธรรมดา มามามาเข้ามาเข้ามา
นี่เด้อนี่เด้อจันสุกนี่ ไม่ธรรมดา
มามา
มาแล้วจะหันมาได้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
รอตัวนี้ตัวนี้คือสิเกือบทุก
ลงมือลงมือ พอดีแหละพอดีหวานหวาน
ทำไปปิ้งก่อนบ่ เออขากะลิขากะลินี่นะปรากฏนี่นะ
ฮะ สองโตถัง เออ มึงบ่สุกบ่มา กินเลยกินเลย
นั่นนะขากะลิขากะลิ
ลองว่า
ไอ้ว่ายัง
มามา
ฝากทีมงาน ฝากทีมงาน
ลงกอก
ผู้บ่าวสุรีเด้อมื้อนี้
ลงกอกสอง
ถือว่าลงกอกสองกลางคืนถือว่าเห็นแล้วโต ถือว่ามาแล้วตัวหนึ่งเนาะ หาก็ได้ปรากฏถือว่า
เริ่มมีผลงาน
เริ่มมีผลงานแล้วทางหลังถือว่าเป็นจาน สิริพลคนโกมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล
หางแดงหางแดง
้ว เออสุดยอดสุดยอดมันมันมัน
รอบแรงรอบแรง
รอบแรงรอบแรง
เต็มแรงแห้งมัน
เจ้า ถือว่าหอบแรงทีมงานของเราจัดไปแล้วสองแต้มแล้ว
เวลา
ถือว่าทีมงานของเรามันยังขาดอุปกรณ์หลายถ่ายวิดีโอให้บรรดาทาน ให้บรรดาทานในเบิ่งนี่ ถือว่าเห็นภาพ งามๆในการ ดึงปลาของ หมอจอยกับจานปุ้ยเพิ่นมานี่
เอา
น้องเจอแล้วอู้
นี่เป็น ผลงานของผลงานของครูด้วง
เจอแล้ว เจอแล้ว
ขึ้นมาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใหญ่เจอแล้ว
ใช่ กดเหลืองกดเหลือง อู้ ใหญ่หลี
มาแล้วพี่น้องตอนกลางคืนกลางคืนกลางคืน
ขึ้นมาแล้ว
มาแล
มาแล้ว
้ว สุดยอดสุดยอด
ฝีมือ ครูด้วงมาแล้ว แต้มสอง
เต็มสองเต็มสองครับครับ
เดี๋ยวสรุปผลงานมื้ออื่นเช้า ทีมงานเฮาสิสรุปผลงาน
ถือว่าบรรยากาศ เดือนกำลังขึ้นโอ้งามหลาย ให้น้องเขาก็จดใจจดจ่อ
ติดตามผลงานต่อไป
เบิ่งผลงาน ผลงานผลงาน แต่ได้อาจารย์สุริพล
ยังบ่ทันได้จักแต้ม
เออเดี๋ยวเพิ่น
อดใจรอเดี๋ยวแต้มแรก
จวดจังหน่อยอดจะรอผลงานเพิ่นเนาะจังหน่อย
อืม จะหน่อยฮอดไม้เด็ด
จังหน่อยมันไม้เด็ดจังหน่อยนี่ห่วยบ่แม่นเจอแล้วบ่นี่
ใครติรุด
โอ้ยหลุดซ้ำ
ใครติรุด
โอ้ยหลุดซ้ำ
โอ้ยหลุดซ้ำ
โอ้ยเอาไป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 กำลังสิมาแล้วเพิ่นสิมาแล้ว
อ่า
เพราะว่าอาจารย์สุริพลเพิ่นกำลังสิมาแล้วนี่
เอาไหมเอาไหม
หมานอีกแล้ว ถือว่า เรื่องความหมานนี่ยกโป้ให้บ่าวจอยเลย ถือว่าสุดยอด เหนี่ยผู้บ่าวสายลุย ถือว่าเป็น โตที่สิบห้า ของบ่าวจอย ถือว่ามื้อนี้เพิ่นหมานกว่าหมู่หลายมื้อนี้ ถือว่าทั้งอาจารย์สุริพลทางหลังนั่น สงสัยสิหามด่างแล้วมื้อนี้ นี่แหละผลงานผลงาน ผลงานของ ข้าพเจ้าก็ได้สองแต้มแล้วแล้วก็บ่าวจอยก็ได้ แต้มที่สิบห้า สำหรับ รวมทั้งกลางเว้นกลางคืน ข้าพเจ้ารวมทั้งกลางเว้นกลางคืนก็ได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดโตนี่แหละ สำหรับไม้ที่พวกเราไปตึกเบ็ดนี่แม่น น้ำบ่อยากไหลปานใด เพราะว่าทางบริษัทน้ำตาล เพิ่นได้เฮ็ด ผายหรือว่าเขื่อนกั้นน้ำไว้เพื่อรดสวนอ้อยเพิ่น ถ้าว่าน้ำไหลยามนี้ อาจจะเจอโตหลายกว่านี้ ฉะนั้นพวกเราก็สิพักผ่อนแล้ว ถือว่า ผลงานหอบดึก แม่นธรรมดาเนาะ อาจารย์ปุ้ย ถือว่าอาจารย์ปุ้ยมาหลายมื้อนี้ ไปงัดเอางัดเอา โอ้เพิ่นแล้วสีมือเลยสีมืออาจารย์ปุ้ยเด้อนี่
ที่ไม่ได้รู้
โอ้พี่เลิกยังบ่โคน พี่เลิกพี่เลิก อ่าผลงาน ถือว่า คนหมาน ตึกเอง เอาไว้เองปลาจันปุ้ยเพิ่น เดี๋ยวจะไหนโซ งาน งานผลงานผลงาน
ก็ปรากฏขาวนั่นตาย
นี่ของ เกาะขอมีแต่เกาะ เอาบ่ได้บางเทื่อนอนรับแล้วก็ บางเทื่อนอนรับแล้วก็ดึงเบ็ดไปนำ
เฮาสิมานบ่ได้มีแต่เกาะ
อืม ส่งดูโอ้เนาะเกือบเต็มของ เดี๋ยวมาเอิญสิโซผลงานให้เบิ่งปัจจุบันได้ประมาณปลาห้าโลแล้ว